สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตล่าสุดของเจ้ากะทิกันนะคะ อันนี้ตั้งชื่อให้แล้วชื่อว่ากะทิกำลังฝึกให้เขาเนี่ย พยายามให้จิกกินเอง แต่เขาก็ยังไม่ไม่ไม่จิกกินเองเนาะก็เลยเดี๋ยวอ่ะอ่ะกินกินกินโวยวายโวยวายก็ก็เลยเอาไม้เนี่ยขึ้นมาให้เขาฝึกเกาะไม้ก่อน เริ่มกระพือปีกที่จะแบบบินแล้ว พอเรียกชื่อก็จะแบบว่าร้องโวยวายมากเวลาหิว แต่ว่าช่วงเนี้ยก็ ก็กินกินห่างลงห่างขึ้นห่างขึ้น เพราะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยให้กันแค่ให้กันแบบว่า ชั่วโมงละครั้งได้เลยสองชั่วโมงครั้งอะชั่วโมงละครั้งก็จะให้เขา อาหารที่เบียร์ให้นะคะ ก็จะเป็นหนอนนก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแล้วก็เป็นอาหารนกขุนทองแช่น้ำอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆที่จะเสริมให้เจ้ากะทิก่อน ก็จะมีเป็นกล้วยสุกบ้างมะละกอสุกบ้าง แล้วก็ไข่ต้มก็จะเสริมให้เขา เอาเขาไปอาบแดดตอนเช้าๆ อืมแล้วเราก็หวังว่าเราเอารูปนกเหยี่ยว นี่ เอามาใส่ในห้องให้เขา ห้องของเขาเอง ห้องของเจ้ากะทิหวังว่าสักวันโตขึ้นมาเนี่ย เขาจะเหมือนนกเหยี่ยว มันไม่ใช่ ก็คืออยากให้เขาเนี่ยมีเพื่อนเหมือนมีเพื่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะเอาไปวางอยู่ตรงที่นกเข้ามากันเยอะๆ ให้เขาได้เห็นชีวิตธรรมชาติของเขา อยากจะฝึกให้เขาอะใช้ชีวิตในธรรมชาติได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถที่จะ ใช้ได้น่าจะได้นะ แต่ว่าขาของเจ้ากะทิอะ เดี๋ยวเรามาดูขากัน นี่ ขาน้องจะเบี้ยวผิดรูปนะ แล้วตอนนี้เราก็แบบว่ากำลังพยายามฝึกเขาก็เริ่มฝึกกระพือปีกบินนะ แต่ว่ายังร้องที่จะแบบผิวให้เราป้อนอยู่ก็แบบพยายาม พยายามป้อนเขา แต่ว่าก็จะฝึกให้เขาอ่ะหัดจิกกินเองบ้าง เดี๋ยววันนี้อ่ะก็จะเริ่มปล่อยบ้างแล้วว่า เอ้ยฝึกกินเองนะอะไรนะ ดูไว้นะครับที กะทิจะต้องโตขึ้นมานี่เป็นเหมือนในรูปเลยนะกะทินะ โอเคไหม ตอนนี้เขาก็อยู่กับเราได้ราวๆยี่สิบยังไม่ถึงยี่สิบสี่สิบแปดวันราวๆสิบแปด สิบเก้าวันเนาะ ก็ถือว่าสมบูรณ์ขึ้นมาพอสมควรเลยนะคะ นี่เริ่มแบบว่าอยากออกข้างนอก เวลาเปิดตะกร้าให้อ่ะนางก็จะแบบว่าบินขึ้นมาเกาะขอบข้างนอกมาก รู้สึกว่าหนังสือที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มาก <laughs> เพราะว่าเอามาอยู่เป็นเพื่อนกะทิเนี่ยดูแล้วเป็นประโยชน์น่าดูเลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะกะทิครับ กินไหม ยังยังร้องกินเองอยู่ ยังร้องแบบให้เราป้อน ยังไม่สามารถที่จะพยายามจิกกินเองได้ แต่เดี๋ยวจะลองฝึกให้เขาหิวจะจัดแล้วเอาอาหารใส่ไว้ให้ให้เขาแบบฝึกกินเองดู น่าจะช่วยได้ค่อนข้างพอสมควรเลยแหละ ยังเก่งค่ะ เก่งกระโดดกระโดดไปกระโดดมาได้แล้ว กะทิคะ กะทิ ไฮ ดูเริ่มแบบสนใจนกภายนอก เดี๋ยวจะพาไปหาเจอเอี้ยงเอี้ยงข้างนอก อาจจะแบบว่ามีการ มีความตื่นตาตื่นใจขึ้น พยายามเหมือนอยากจะลองอยากเรียนรู้นะว่าฝึกเองยังไง อ่ะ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  นะ แล้วเดี๋ยวเราจะ อ่า นี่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 ดูความแข็งแกร่ง อืม กะทิ อ่ะ โอเคไหม โอเคไหม อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะพาไป อ่ะอ่ะ มา มา งั้น วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเบียร์นะคะ จะพาเจ้ากะทิออกไปเจอเพื่อนๆด้านนอกนะ เขาจะได้ฝึกว่า ฝึกเรียนรู้ ฝึกมอง ฝึกดูว่าเพื่อนๆข้างนอกเนี่ย เขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไง เพื่ออนาคตของเขาจะได้ไปเรียนรู้ใช้ชีวิตในธรรมชาติได้นะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวไว้เจอมากันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตชีวิตเจ้ากะทินกเอี้ยงตกรังให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ